ความปลอดภัยในการทำงานเราสร้างได้ นี่คือ ศปข เก้า สงขลาพอดแคสต์ สถานีความปลอดภัยในการทำงาน สำหรับคนทำงานเช่นคุณ เพื่อให้มีความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี
สวัสดีค่ะ ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต เก้า มีข้อแนะนำนายจ้าง กรณีที่สถานประกอบกิจการ เกิดอุบัติภัยร้ายแรง หรือลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน โดยพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตรา สามสิบสี่ ในกรณีที่สถานประกอบกิจการใดเกิดอุบัติภัยร้ายแรง หรือลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน ให้นายจ้างดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีที่ลูกจ้างเสียชีวิต ให้นายจ้างแจ้งต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยในทันทีที่ทราบ โดยโทรศัพท์ โทรสาร หรือวิธีอื่นใดที่มีรายละเอียดพอสมควร และให้แจ้งรายละเอียดและสาเหตุเป็นหนังสือภายใน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ลูกจ้างเสียชีวิต สอง กรณีที่สถานประกอบกิจการได้รับความเสียหายหรือต้องหยุดการผลิต หรือมีบุคคลในสถานประกอบกิจการประสบอันตราย หรือได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากเพลิงไหม้ การระเบิด สารเคมีรั่วไหล หรืออุบัติภัยร้ายแรงอื่น ให้นายจ้างแจ้งต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยในทันทีที่ทราบ โดยโทรศัพท์ โทรสาร หรือวิธีอื่นใด และให้แจ้งเป็นหนังสือโดยระบุสาเหตุอันตรายที่เกิดขึ้น ความเสียหาย การแก้ไขและวิธีการป้องกันการเกิดซ้ำอีก ภายใน เจ็ด วันนับแต่วันเกิดเหตุ สาม กรณีที่มีลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยตามกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทน เมื่อนายจ้างแจ้งการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยต่อสำนักงานประกันสังคมตามกฎหมายดังกล่าวแล้ว ให้นายจ้างส่งสำเนาหนังสือแจ้งนั้นต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยภายใน เจ็ด วันด้วย นายจ้างผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา สามสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้องระวางโทษ ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท